แห้งก็ขยายคันเป็นตอนขายสิได้ขายอยู่เด้อ มาเบิ่ง นี่นะ มันจะบุกโอ
ปะโถ
บักนาวโอ
แล้วเวลาเราเอาไปใส่มันสิแซ่บคือจั่งอันนี้บ่แม่
สำหรับ น้ำปั่น
น้ำปั่นมะนาว
แม่นแม่นแม่นเพิ่นน้ำหลาย
ถ้าสมมุติผู้บ่อยากอันนี้เนาะแม่เนาะ เอ้ย
มะนาวโอบักนาวโอบักนาวใหญ่
มะนาวโอค่ะ
จ้ะนาวใหญ่
บักนาวใหญ่ ความสุขผู้เฒ่าก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ได้ปลูกได้เบิ่ง หนูก็เริ่มเป็นแล้วไดะ
ปลูกไว้ในเรือนนี่พู้นหน่วย มีแต่คนว่าบักส้มโอ
ดอกพวงอุไร
บักนาวโอ
แต่กี้ก็เป็นลานเนาะแม่เนาะ โห
ผู้ใดสิสั่งก็สั่งมาเด้อแม่ใหญ่นกสิตอนให้
เอ้าแม่มันเป็นธุรกิจได้เลยเดะ
อ่ะก็เป็นไง
ใช่ ตอนขายน่ะแม่
เออตอนขายแม่นคนสนใจหลายหลาย นี่
ตอนขายแล้วเราเอาไปฝากขายตามร้านน่ะ
นี่แม่ขยายออกมา สองต้นนี่เป็นต้นแม่พันธุ์นี่ขาย
อ๋อ
ตอนแล้วขยายออกมานี่อันนี้หญิง
จ้ะ
พุ่นพุ่นเต็มสวนอยู่พุ่น แม่นเบิด ออกมา
อืม
เนี่ย คนสนใจที่สุดคือบักนาวโอ
จ้ะ
จ้ะ
มะนาวโอ
มะนาวโอ มาเปิดเพลงฟังบัดนี้หนึ่งสอง
สวนหน้าบ้าน สิฟังเพลงหยังล่ะคะคุณแม่
คือว่าเพลงเปิดที่หลัง
อ๋อ <laughs> จ้ะ
ยุ่งหลายยุ่งหลาย